ตอนนี้เหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เท่าแค่เดือนนี้ค่ะมี
เหมือนกันยาเท่านั้น
ตัวรองเล้นศูนย์เปอร์เซ็นต์
สามรุ่นย่อย
นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โชว์บัตรได้เลยค่ะ แล้วเราก็รับส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท
I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad.
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับคลิปนี้เด็ดๆมากๆเลยอยากพาเพื่อนๆครับมาดูนะครับโปรเด็ดๆของค่าย GWM ที่หลายคนนี่ต้องร้องว้าวเลยนะเมื่อเขาประกาศตัวออกมาว่าเขามีการมีโปรโมชั่นพิเศษปรับราคาเฉพาะในเดือนกันยาจะมีรุ่นไหนบ้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เพจจะพาทุกคนครับไปชมกันและตอนนี้เราอยู่ที่ GWM Iconic รามอินทรานั่นเองครับและมาดูครับคันที่เป็นไฮไลท์แล้วพี่เอ๋ชอบมากพี่เอ๋ชอบคันที่เป็นสีดำและหูเหลือง
ค่ะ
นี่อันนี้ก็เจ้าตัว Good Cat จี ที
จี ที ค่ะ
ลดไหม
อันนี้ลดหนัก ต้องบอกว่าลดหนักมาก
หนัก โอ้โหเท่าไหร่
จาก จากตอนแรกเนี่ยราคา
อ่ะ
หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
หนึ่งล้านเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่าแต่ก่อนหน้านี้มันแพงกว่านั้นอีกเลยนะล้านสองใช่ไหมแล้วก็ลงมา
ล้านสอง ค่ะล้านสองสี่เก้า
และตอนนี้ครับเหลือ
ตอนนี้เหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆน้องอายเป็นยังไงบ้างอ่ะลดลงมา
แปดแสนเลยนะ ตัวนี้ขายต้องบอกว่ารีบจับรีบจอง
เออเออ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นการที่ขายในราคานี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีเพิ่มค่ะ
ไม่ได้มีว่าถ้าเกิดที่นี่หมดหรือทุกที่หมดจองได้ไหมราคานี้
จองไว้ก็ไม่ได้ราคานี้ค่ะ
ไม่ได้ราคานี้นะครับย้ำนะครับคือใครที่สนใจแล้วต้องรีบเข้ามาจับจองก่อนมาเลือกกันก่อนและเหลือสีไหนก็ต้องตามนั้นนะใช่ไหม
ตามนั้นแล้วค่ะ
โอ้โหแต่ว่าแน่นอนครับราคามันเร้าใจไงนะนี่คือสองคันรถไฟฟ้าที่เป็นขวัญใจของเอ๊จะบอกว่าสาวๆก็ไม่ได้เพราะว่าผู้ชายก็ซื้อแบบนี้
ผู้ชายโอ้จริงๆค่ะ จริงๆเราใช้ทุกเพศ
เพศอ่า
อ่า ทุกเพศเลย
ไม่ได้จำกัดและก็นี่
ไม่ได้จำกัดเลย
และนี่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวแรงที่พี่เอ๋ชอบมากเอ๊ะความแรงจำได้ไหมหลักอ่าความแรงเขาแรงมาเท่าไหร่เนี่ยคันนี้
ถ้าแรงม้าจะอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้
อ่า นะครับเป็นมอเตอร์
มอเตอร์เดี่ยว
หลังอย่างเดียว
ใช
มอเตอร์เดี่ยว่ด้านหลังแต่ว่าแรงกว่าในตัวของในรุ่น Ultra กับรุ่นอ่าตัว Pro นะครับนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจยังไม่หมดครับนี่คือแค่เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าครับโอ้โหแล้วมาอีกหนึ่งคันครับนี่เป็นยังไงครับ
Good Cat ใช่ ค่ะ jolion ค่ะ jolion Ultra ของเราก็ลดราคาเหมือนกัน
อ๋อโจ jolion Ultra ก็ลด
ตัว Ultra นะคะ
จากตอนแรกราคาเท่าไหร่เอ่ย
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่าใช่มันเป็นตัวท็อปอ่าราคานี้
ใช่ตัวท็อปของเรา
และเหลือตอนนี้ครับ
ตอนนี้เหลือ แป ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลดไปเลย
แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
ก็โหลังเลเหมือนกันว่าถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมในเรื่องรถไฟฟ้านะครับ นี่คือรถไฮบริด
ไฮบริด
อ่าก็น่าสนใจแล้วก็เป็นรถไซส์แบบ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่เหมือนกัน แต่เขายังมีรุ่นพี่อยู่ เดี๋ยวยังไม่หมดครับ นี่คือราคาของในตัว Haval Jolion เดี๋ยวเรามาดูตัว Haval นะครับที่เป็น h หก
เฮดกัน
กันครับ และมาดูพี่ใหญ่ของเขาครับ มีโปรเด็ดเหมือนกันใช่ไหมน้องอาย
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ จากราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อ่า
ตัวนี้เนี่ยเด็ดแน่ ลดไปเลยค่ะ เท่ากับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
ว้าว
ลดไปเยอะเลย
หลายแสนมากเลยนะ
ค่ะ
หายไปสองแสนนะครับ
เกือบสองแสนเลยใช่
อ่านะก็ใครที่สนใจครับจากรุ่นน้องรุ่นเล็กนะครับ อยากได้รุ่นใหญ่หืม
ขน ขนของได้เยอะค่ะ ตัวนี้อ้วน
และยังไม่หมดนี่ เราเคยมาในคลิปที่แล้วเรายังมีตัว พี เอช อี วี น้องอาย พี เอช อี วี ของเราเป็นไงบ้าง ในโปรครั้งนี้
จากล้านหกเก้าเก้า
อืม
หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท พี่คิดดูว่าเขาจะลดเท่าไหร่
เหลือ ไม่รู้เลย
ลดอย่างหนักเลย ไม่ว่าเงินสดหรือว่าเงินผ่อนลดไปเลย สี่แสนห้า เหลือล้านสอง ล้านสองสี่เก้าค่ะ
ล้านสองสี่เก้าก็คือใคร โอ้โห ใครสนใจรถ
หนักกว่าค่ะ
ตัว Plug-in Hybrid นะครับ อยากได้เพิ่มเติม อยากได้ระยะทาง แล้วก็อยากได้ทั้งการเติมไฟได้ อ่า
เป็นรถสองคันในคันเดียวกัน
นั่นล่ะ ก็สามารถที่จะได้นะครับ ก็จากล้านหกเหลือหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คุ้มมาก
โปรเดือนนี้ถึงงั้นนะ
เท่าแค่เดือนนี้ค่ะดีใช่
เหมือนกันยาเท่านั้น แค่นั้นนะครับเพื่อนๆ รีบมาจับจองแล้วก็รีบมาสอบถามว่าเหลือสีอะไรบ้าง เพราะหมดแล้วหมดเลยเช่นกันนะครับ
หมดเลย จะบอกก่อนว่าถ้าจองก่อนได้สีก่อนค่ะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสีเหลือน้อยมาก
อืม
เหลือน้อยจริงๆแบบไม่กักเลย
สีขาวสีดำฮิตฮิตจะไม่เหลือเอานะ
ใช่
นั่นน่ะ
สีดำนี่แหละค่ะ
ตัวดีที่หลายคนแบบซื้อไงใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วต้องแบบว่าจองได้แต่เราต้องหาให้แล้ว
เอาโอเค อ่ะ ใครสนใจเหมือนเดิมครับ เราอยู่ที่ GWM iconic รามอินทรากมเจ็ดนะครับ สามารถที่จะแวะนะครับมาสอบถามหรือโทรเบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็มาดูมาคุยกับน้องอายก็ได้บอกว่ามีรถคันไหนมีอะไรเหลือยังไงบ้างนะครับ ลองรีบแวะมา แต่ยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ยังมีอีกตั้งอีกหลายรุ่นที่เราจะพาทุกคนไปดูกันที่ลดราคาจัดโปรโมชั่นมาให้เพื่อนๆในเดือนกันยาครับทันทานและเรามานะครับดูที่
ออร่าศูนย์เจ็ด
ORA ศูนย์เจ็ดอ่าน้องอาย
อืม
มีไหมครั้งที่แล้วเราดูแล้วเหมือนแบบมีแต่โปร
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ณครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ตอนนี้มีเพิ่มมาค่ะสำหรับ
ครับผม
ออร่าศูนย์เจ็ด ของเราเลยนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับเอ่ออาชีพพิเศษค่ะ อาชีพพิเศษเนี่ย
ฮะ
มาโชว์เลยบัตรเราทำอาชีพนี้
พี่เอ๋เป็นอาชีพพิเศษป่ะเนี่ย
ทันตแพทย์เอ่อแพทย์
เอาไม่ใช่
อืม แพทย์ ทหาร ข้าราชการค่ะ โชว์บัตรได้เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็รับส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท
รับไปเลย สองหมื่น บาท
ยังไม่พอค่ะ ยังไม่พอ เรามี friend get friend อีก ก็คือเพื่อนแนะนำเพื่อน
คือถ้าพี่เอ๋ซื้อ แล้วพี่เอ๋ไปแนะนำเพื่อนพี่เอ๋ต่อ
ใช่ พี่เอก็จะได้เป็นกระเป๋า และเพื่อนเนี่ยจะได้ไป
อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก็ลดลงไปอีก
ใช่แต่ถ้าเราแนะนำตัวเอง
นะครับ อ่า
ฉันซื้อมาแล้ว
อ่า
ซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่ง ได้ไปอีก สองหมื่น บาทค่ะ
อ่า ใครดูแบบนี้แล้วนะครับ สนใจคืออาจจะออก ศูนย์เจ็ด คันนี้ไปแล้ว
ใช
และดูโปรดีๆของแมวเหมียวตอนนี้อยากออกอีก
่
อ่า
เฉพาะรุ่นค่ะ เฉพาะรุ่น
ออกเฉพาะรุ่นต้องรุ่นนี้เท่านั้น
ใช่ รุ่นนี้
ต้องศูนย์เจ็ด เท่านั้น
ศูนย์เจ็ด แทงสามร้อย แทงห้าร้อยสามรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ
อ่ะถึงจะได้ ฝั่งด้านนี้นะครับที่เราจะเห็นเอาล่ะ และนอกจากตรงนี้นะครับที่โปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีอยู่นะครับ
มีค่ะโปรเรายังมีเหมือนเดิมสำหรับตัว
ให้มา อ่า
Aura ศูนย์เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นตัว Performance
ครับ
ตัว Ultra
อ่า
แล้วก็ตัว
แล้ว
Long Range ของเรานี้
ลองเลน
ตัว Long Range ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สามรุ่นย่อย
นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่เน้นเน้นเน้นยังไม่หมดครับเพื่อนๆ จุใจยัง เดี๋ยวเรามาจบกันอีกในสองรุ่นสุดท้ายกันครับไป และเราก็เดินมาถึงในตัวของ GWM Tank สามร้อย
แท่งสาม
Hybrid ก็ลดเหมือนกัน แต่โปรเดียวกันไหม
ตัวนี้ก็ลด
เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ โปรเหมือนกันเลย
อืม
อาชีพพิเศษหรือว่า Friend Get Friend ก็ยังได้เหมือนกัน
ก็สองหมื่น
สองหมื่นกับหมื่นห้าใช่ค่ะ
หมื่นห้านะครับก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจ แต่ราคา
ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ลดอยู่แล้ว
อ่าฮะ
โปรเนี่ยเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าซื้อแท้งสามร้อยเนี่ย
อืม อืม
ลดหนึ่งแสนบาทนะคะ
อ๋อ โอเค
ซื้อสดลดหนึ่งแสนบาท แล้วถ้าเกิดใครแบบเออไม่สะดวกซื้อสด ใช้เงินผ่อนก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
นี่ก็เหมือนกับ ศูนย์เจ็ด เมื่อกี้นี้ที่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ใช่ค่ะ
ยังเป็น โอ้โห ต้องบอกว่าโปรดีแฮะ
โปรโมชั่นยังเดินต่อค่ะ
เออ ดีดีดีก็คือลด หนึ่งแสน บาทอยู่แล้ว จาก หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็จะเหลือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใครสนใจสายลุยนะครับ เริ่มต้นยังไม่หมด เราไปดูคันสุดท้าย โอ้โห แต่ทำไมครั้งนี้ GWM เดือนนี้นี่ลุกหนักจริงๆนะ
เดือดเลยค่ะ
ให้เพื่อนๆนะครับ
เดือด
ตัดสินใจยากมากขึ้นเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวของตัวแท้ง ห้าร้อย กันดีกว่าครับ นี่น้องอาย แล้วเราก็เดินมาจนถึงคันสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
คันนี้โปรเหมือนกับในรุ่นน้องเขาไหมในแท้ง สามร้อย ครับ
ค่ะ GWM แท้งห้าร้อยของเราเนี่ยยังเป็นโปรเดิมแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆว่าซื้อสดเนี่ยเราให้
อ่า อืม
Gift Voucher ของเซ็นทรัลเนี่ย ห้าหมื่น บาท
โอ้โห ซื้อรถได้ให้ voucher ห้าหมื่น บาท
แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกเออไม่สะดวกซื้อสด
อ่าฮะ
ซื้อผ่อนของเราก็ยังผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ
ก็เหมือนกับในโปรของในตัวแท้ง สามร้อยใช่ไหมครั่บ
ใช
แล้วยังมีในเรื่องของ อ่า เพื่อนไหม
เหมือนกันมี เพื่อนใช่
Friend get friend
แนะนำเพื่อนก็ได้อีก
อ่า
สองหมื่น บาท ถ้าซื้อสดเพื่อนซื้อสดได้ทั้ง สองหมื่น
อืม
แล้วก็ Gift voucher อีก ห้าหมื่น บาท
โอ้โหสองเด้ง
สองเด้งค่ะ ต้องมาค่ะ
ถ้างี้แต่ว่าเฉพาะนะครับว่าแนะนำต้องซื้อในรุ่นแท้งห้าร้อยด้วยนะครับก็คือรุ่นไหนรุ่นนั้นนะครับแนะนำส่งต่อกันไปนะครับใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับว่าในตัวของ
<laughs> ใช่ แพงห้าร้อย ใช่ค่ะ
GWM เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นในเดือนกันยามาหนักมากๆและถ้าใครอยากดูเต็มๆนะครับก็มาดูที่นี่นะไอคอนิก
ไอคอนิกรามอินทราค่ะ
นะครับ ก็มาคุยหาน้องๆนะครับที่ปรึกษาการขายครับจริงๆเราต้องเรียกว่าน้อง I am ถูกไหมนะครับนี่
I am ค่ะ
I am I ใช่ไหม I I
อ่ะ อืมจริงๆเรียกหนูอายอย่างเดียวก็ได้ค่ะหนูกลัวลูกค้าจำไม่ถูก
อ่าน้องอายได้เลยนะครับเอาล่ะคลิปนี้นะครับขอบคุณน้องอายมากๆนะครับที่มาแนะนำนะครับโปรโมชั่นประจำเดือนกันยาให้เพื่อนๆได้รู้และได้สนใจใครสนใจก็แวะมาที่
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
GWM Iconic รามอินทรานะครับกมเจ็ดนะครับวิ่งขาออกไปมุ่งหน้ามินบุรีนะครับก่อนถึงแยกกิโลแปดนั่นเองครับลองแวะมานะครับคลิปนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอกและเล่าเรื่องรถของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าพี่เอกจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวอะไรก็ติดตามกันวันนี้เราสองคนต้องขออนุญาตไปแล้วเนาะแล้ว
ค่ะ
ไปเดินชมรถตัดสินใจ เจ้าตัว Good Cat จี ที กันดีกว่าไป
ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ